ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสินของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 16 กันยายน 2567 แนวทางเลขออมสินงวดนี้วิ่งรูด 6 กับ 7 ฟัน 6 เจาะ 60 63 69 73 และ 74 เน้นอัด 64 ชุด 3 ตัว 7 6 4 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ